สวัสดีครับ อยากมีเรือสักลำ อยากทำเรือเป็นสักหนึ่งลำ ต้อง Chaweng เรือโบราณนะครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผม Chaweng เรือโบราณด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าต้องการพูดคุยกับ Chaweng โดยตรงก็เบอร์นี้ได้เลย หรือแอดไลน์นี้ก็ได้เพื่อสะดวกในการสื่อสารนั่นเองนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ของคลิปการสอนต่อเรือนะครับ พี่น้องเราจะมาเขียนช่วงท้ายเรือว่ามันมีอะไรบ้างในการเขียนแบบนะครับ ก็ไปดูกันครับ เราก็ได้ทำการหาค่าต่างๆของช่วงกลางนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องเลื่อนแบบเพื่อให้ตรงกับเลนส์กล้องนะครับ จะได้ง่ายต่อการมองนั่นเองนะครับ นี่ก็เลื่อนแบบมาให้เพื่อให้เห็นช่วงท้ายจะได้ทำงานกันง่ายๆนะครับ เห็นกันจัดๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็คือเส้นช่วงท้ายครับของเรือ Royal William หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ ทีนี้เราก็มาหาความยาวของกระดูกงูก่อนนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เส้นดิ่งนะครับ วัดโดยวัดจากเส้นดิ่งเลยนะครับ วัดจากเส้นดิ่งยาว เก้าสิบเก้าจุดสอง นะครับ ลากยาวมาเลยครับ เก้าสิบเก้า นะครับ จุดสอง นะครับนะครับ นี่ก็คือความยาวของกระดูกงูนะครับ ทีนี้นะครับ กระดูกงูตัวนี้นะครับ ก็จะมีโครงสร้างประกบช่วงหางเสือนะครับ วิ่งขึ้นมาที่ท้ายเรือนะครับ ว่าความสูงตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ความสูงอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะครับนะครับ และห่างจากเส้นดิ่งจากหัวเรือนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง เราก็ลากยาวมาเลยนะครับ ทุกจุดนะครับ เราจะวัดจากเส้นดิ่งที่หัวเรือทั้งหมดนะครับ นะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการเช็คค่าว่าค่ามันจะไม่หายไปไหนนะครับ วัดจากเส้นดิ่งได้ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง นะครับนี่คือความสูงนะครับ ทีนี้ก็มาไล่โครงสร้างของช่วงท้ายเรือนะครับ ตีเป็นกรอบให้เรียบร้อย จะได้รู้ว่าโครงสร้างทั้งหมดของเรือนะครับ มีความยาวเท่าไหร่ มีความสูงเท่าไหร่นะครับ เพื่อจัดการให้มันเรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะลงรายละเอียดต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็มาหาจุดตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นจุดที่ต่ำสุดของห้องช่วงท้ายเรือนะครับว่าจุดต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโดยวัดจากเส้นนอนนี้ขึ้นมาที่ห้องที่ต่ำที่สุดนะครับแล้วก็วัดจากช่วงเส้นดิ่งนะครับ มาที่ท้ายเรือนี้ว่าห่างจากเส้นดิ่งเท่าไหร่นะครับ ความสูงช่วงนี้นะครับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ เราก็ไล่ไว้ก่อนเลยนะเลยนะครับว่า สิบสองจุดเจ็ด อยู่ตรงไหนนะครับ และห่างจากเส้นดิ่งนะครับห่างจากเส้นดิ่งมา หนึ่งร้อยหกจุดสาม นะครับ เราก็ได้จุดนี้นะครับซึ่งเป็นจุดตัดนะครับ ส่วนความสูงของท้ายเรือนะครับจากจุดนี้นะครับ มาหาช่วงความสูงท้ายเรือนะครับแบบอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า นะครับเราก็วัดมา ยี่สิบแปดจุดเก้า นะครับ คือจุดนี้นะครับทีนี้เส้นนี้เป็นเส้นดิ่งของท้ายเรือนะครับที่เราวัดตั้งแต่เริ่มต้นว่าท้ายเรือกับเส้นดิ่งนะครับช่วงแม่ยานางนะครับห่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นคือตรงนี้จุดนี้ก็คือจุดตัดของช่วงท้ายเรือที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ นี่เราก็ตีสูงขึ้นไปเลยนะครับ นะครับ เราก็ตีขอบรั้วด้านท้ายนี่ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับก็คือระยะห่างของรั้วบนนะครับก็จะเท่ากันทั้งลำนะครับ นี่เราก็ตีไปเลยนะครับนี่ให้เรียบร้อย เราก็จะได้ ขอบนอกของลำเรือช่วงท้ายเป็นที่เรียบร้อยนี่เราก็มาหาระยะอุปกรณ์ภายในว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างกรณีปืนนะครับ ช่วงแถวบนทั้งหมดมีอยู่สิบสี่กระบอกนะครับตรงนี้เรานับมาทั้งหมดได้ มาทั้งหมดสิบสามกระบอกนะครับเพราะงั้นก็ต้องเพิ่มอีกอีกหนึ่งช่องนะครับแต่ละแถวนะครับ แล้วก็มาร์กระยะเอาไว้นะครับ แล้วตีช่องให้เรียบร้อย อันนี้คือช่องที่สิบสี่ของแถวบนนะครับแถวกลางแล้วก็แถวล่างสุดนะครับ ต่อมาเราก็มาหาระยะของพื้นดาดฟ้าช่วงท้ายนะครับว่ามันมีความห่างความสูงกันเท่าไหร่นะครับทีนี้เราก็ไล่ของพื้นนี้ไว้ก่อนนะครับ ไล่มาถึงช่วงท้ายเลย แล้วเราก็หาแนวปืนของช่วงท้ายนี้นะครับ ว่ามันมีทั้งหมดกี่กระบอกนะครับ เราก็มาหาระยะแนวปืนนี้ต่อนะครับ เพื่อให้มันจบขั้นตอนของบล็อกปืนทั้งหมดนะครับ นี่เราก็ถ่ายระยะ เหมือนเดิมระยะเท่ากันหมดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องค่อยๆแกะไปทีละส่วนทีละส่วนไปนะครับ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องชอบช่วยกดแชร์ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผม Chaweng เรือโบราณด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ และชมคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ